หลังจากนี้มีอันนี้แล้วใครยังจะออกไปกินบาร์บีคิวข้างนอกอีกละ่ะหน้าตัวเหมือนกันวัสดุหินภูเขาไฟและหินไม่ฟันนะมันไม่ติดอะไรเลยจริงๆฟังเสียงซูซ่าเบาๆนี่สิหอมมากๆดีกว่าข้างนอกที่มีควันเยอะมากกินเนื้อเสร็จแล้วผัดเป็นจิีกหน่อยจากข้าวสวยโอ้น้ำตาไหลเลยกินเสร็จแล้วเทน้ำมันออกจากช่องระบายใช้กระดาษเช็ดไม่ต้องล้างหม้อเลยตอนเช้ายังใช้ทำไข่เจียวได้อีกดูฉันจะเป่ามันให้ดูนะตั้งแต่ซื้ออันนี้ให้แม่แม่ก็แนะนำให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเห็นก็บอกว่าสะดวกมาก ทุกคนอยากซื้อเหมือนกันลดอีกครึ่งหนึ่งเจ้าของร้านไม่ไหวแล้วอย่าพูดเลยลดอีกครึ่งหนึ่งโอ้ยอย่าดึงฉันตอนนี้แค่เงินมื้อเช้าก็เอากลับบ้านได้แล้วถ้าชอบก็กดที่โปรไฟล์ของฉันเข้ามาซื้อในไลฟ์สดกันเลยสำหรับเตาย่างไฟฟ้าอันนี้ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆหลังจากซื้อมาตั้งแต่ซื้อมาซันีของฉันก็มาย่างเนื้อบ่อยมากมันมีแผ่นฐานหินภูเขาไฟที่ไม่ติดกระทะใช้ย่างเนื้อแล้วหอมจริงๆดูสิน้ำมันย่างเนื้อไหลออกมาใครจะทนได้ที่นี่มีช่่ออองรระบาาายนนนนนน้าาน้้มมมัสัสสถเเทวกกิออกได และยังมีหระดับสำหรับปรับอุณหภูมิทอดไข่ก็ไม่ติดกระทะเลยอย่างเช่นทอดแป้งทำอาหารเช้าก็สะดวกมากตัวกระทะเป็นชิ้นเดียวกันใช้เสร็จเช็ดสองครั้งก็สะอาดแล้ว